สนับสนุนโดย Clean and Clear Acne Kit ใหม่แบรนด์ซุปไก่สกัดรสกลมกล่อม Yaris TRD Sportivo ธนาคารไทยพาณิชย์
หากความรักชื่อ ยังยืนแสนนาน ใจดวงนี้ ไม่แหลกลานช้ำชอบกับใคร
มันไม่พุ่งอ่ะ มันคีย์สูงกว่านี้ได้ไหม ตอนนี้มันจม มันไม่ค่อยได้ยินนะ เพราะเสียงเขาเป็นคนเสียงใหญ่ๆงุมงำงุมงำอยู่แล้วด้วยเงี้ยร้องเจออย่างนี้มันก็จะงุมงำงุมงำเข้าไปใหญ่แล้วเพลงแนวนี้ ลองดูไหมครับลองปรับขึ้นหน่อยดีกว่าลอง
คีย์ C ครับ ขึ้นเป็น E flat สูงขึ้นครึ่งเสียงครับ
กระซิบบอกฉันสักคำ
ก็โอเคครับ มันดูไม่จมดีครับ ดูสว่างกว่า
จำสดความสัมพันธ์ครั้งก่อนเคยหวานชื่น
ต้องซ้อมกระโดดซ้อมวิ่งเงี้ยครับซ้อมร้องแล้วก็วิ่งกระโดดดูมันจะเหนื่อยไหม
ไม่แหลกลาน ช้ำชอบกับใคร
ร้องนุ่มไปหน่อยอ่ะ หางเสียงอ่ะหางเสียงต่างๆมันต้องห้วนๆห้าวๆเหี่ยวๆอ่ะเหี่ยวๆหน่อย
เขาบอกไม่เน้นเสียงร้องไม่เอาแบบร้องเพราะๆครับใส่อารมณ์รุนแรงห้าวๆห้วนๆครับแข็งๆดิบๆแรงๆครับ ก็ใส่ไปตาม feel ครับดิบๆแบบกระแทกกระแทกเงี้ยครับผมอาจจะก้มอะไรอย่างงี้หน่อยสะบัดหัว
อยากคืนเธอ ให้เขาไป ฉันคิดว่าเขาก็ต้องการ
อีกอย่างตอนนี้เราว่า ร้องยานคางเกินไป มันมีแบบมันต้องกระแทกกระแทกกระแทกกว่านี้หน่อยตอนนี้เป็นร้องแบบยานคางอะครับแบบมันเลยฟังแล้วมันอืดๆเหนื่อยๆเบื่อเบื่อ
ไม่ใช่ไม่เข้าใจมันติดค่ะ คือเป็นคนที่ร้องคำใช้ชอบลากเสียงยาวๆอะค่ะ คือที่ลากเสียงยาวเพราะว่าเมื่อก่อนหนูร้องเพลงลูกทุ่งมาก่อนแล้วมันก็มีติดมาบ้างอะค่ะ
เวลาที่เคยมี ที่ผ่านมาลืมว่าเธอเคยอยู่กับฉัน อยากคืนเธอ ให้เข้าไป
เมื่อกี้มันมีอะไรที่ตกใจอยู่อันหนึ่งอะครับ
อ๋อ
ฮะเออนั่นน่ากลัวมากผมตกใจมาก
เขาขอเขาอยากทำ
ถ้างั้นไม่เอาเหรอคะ
ไม่งั้นต้องต่อกัน
คือฟังแล้วมันทรมานเลยอะเนี่ย
เธออยู่กับฉัน มันต้องต่อกันถ้างั้นถ้าสมมติ
มันต้องเนียนๆนะครับมันต้องมาโดยที่แบบเพราะว่ามันถึงเวลาที่จะมาแล้วแต่ตอนนี้อยู่ๆมันเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเราก็ยัดเข้ามาอย่างเงี้ยมันไม่เป็นธรรมชาติ
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป
มันคงเกร็งด้วยครับ คือยังไม่รู้ไงครับว่า มันเป็นยังไง
ไร จริงใช่ไหม
ก็คือคิดอย่างเดียวว่าร้องต้องหนักฮะล็อกก็ใส่หนักๆไว้ก่อนฮะ
ร้องมันแบบมันเป็นตะเบงมันเป็นเหมือนกับแหกปากเพื่อจะไปให้ถึงมันไม่ล็อก นะตอนนี้มันเป็นตะเบงแบบว่าแบบแหกปากโวยวายอะไรอย่างเงี้ย ลองแบบว่าแทนที่จะตะเบงเนี่ยมาเป็นใส่ความแบบ ความแข็งแรงความหนักแน่นในเนื้อเสียงได้ไหม ลองดูท่าทางด้วยละกันถ้า ลองออกเยอะๆกว่านี้กางขาก็แบบกางขามือไม้แบบ สะบัดสะบัดแบบโยกหัวอะไรอย่างเงี้ยลองมันเผื่ออารมณ์มัน feel มันจะออกเพราะตอนนี้พอเราไปยืนเรานิ่งๆแล้วมันเหมือนกับเราพยายามจะเอาแค่เสียงออกมาอะไรเงี้ยลองแบบว่าให้แบบทั้งตัวออกมาทั้งตัวหรือดิมันอาจ จะช่วยได้นะครับ
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม
ก็ให้มันแรงๆครับโยกโยกเงี้ยครับ ก็คือลองเคยลองทำดูแล้วฮะตอนเพลงเนี้ยก็เลยซ้อมดูบ้างฮะซ้อมดูหน้ากระจกอะไรเงี้ยครับ ก็บางอันก็ยังไม่ค่อย เข้าตาอะไรฮะ <laughs> ก็ยังเขินอยู่ครับไม่ค่อยชินฮะเก้ๆกังๆ
แต่เมื่อกี้ feel เมื่อกี้ได้ละ
อย่าลืมนะครับว่าใครจะได้ไปต่อ คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสิน ผ่านทางการโหวตทาง SMS พิมพ์เครื่องหมายดอกจัน ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขันที่ท่านชื่นชอบ แล้วส่งมาที่ 4242899 หรือว่ากดดอกจัน 4998 ตามด้วยหมายเลขของผู้เข้าแข่งขัน จากนั้นกดโทรออก ใครจะได้ไปต่อบนเส้นทางสู่ดวงดาว คุณเท่านั้นคือผู้ตัดสินครับ และคุณสามารถติดตามพวกเขาแบบเต็มอิ่มจุใจ 1 ชั่วโมงได้ทาง Act Channel ที่เดียวเท่านั้นครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ฉันจะทำให้เหนือกว่าเพื่อดาวดวงนั้นฉันพร้อมจะไขว่คว้า และจะทำให้โลกได้รับรู้ฉันจะเป็นดาว